สวัสดีค่ะ รถบ้านราคาถูกมาอีกแล้วค่ะ แนะนำ Toyota Vios ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่อง หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้สีเทาสภาพใหม่มากๆเลยค่ะ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานไม่เคยชน น็อตไม่เคยขยับไม่เคยติดแก๊ส เครื่องเกียร์สภาพสมบูรณ์มากๆ ไม่เคยแกะซ่อมใดๆ รถสภาพดีมากๆ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลค่ะ จอ แอนดรอยด์ดูหนังฟังเพลงกล้องมองหลัง YouTube Netflix นะคะ พร้อมระบบทุกอย่างยังใช้ได้ดีเหมือนตอนซื้อป้ายแดงมาเลยค่ะ สภาพสมบูรณ์แบบนี้ เครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้งานแบบนี้ต้องคันนี้เลยนะคะ อยู่ที่ราคา สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้เต็มค่ะ ผ่อนยาวๆได้ เจ็ดสิบสอง เดือน อย่าลืมนะคะ อย่าลืมโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม หก หนึ่ง เก้า สี่ แปด รถจอดอยู่ที่บางบัวทองค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ